นักร้องสาวฟุ้งรักใหม่คบแฟนรุ่นพี่อายุห่าง 7 ปี แต่เคมีตรงกันเวอร์ เป็นอีกหนึ่งนักร้องสาวสุดสวยเสียงดี และมากความสามารถอย่างตั๊กแตน ชลดา ที่นอกจากเราจะเห็นผลงานเพลงของเธอมากมายแล้ว มีเพลงยอดฮิตติดหู เธอก็ได้โอกาสเป็นพิธีกรรายการอีกด้วย เรียกได้ว่าการงานเธอนั้นปังสุดๆ สำหรับเรื่องความรักเรามาอัปเดตไปพร้อมๆกันค่ะ ล่าสุดสาวตั๊กแตนได้อัปเดตเรื่องหัวใจว่า เรื่องความรักตอนนี้ที่คบกันอยู่ตอนนี้ 4 ปีแล้ว พี่เขาอายุห่างจากเรา 7 ปี เขาเป็นผู้ใหญ่มาก คอยดูแลสอนเราในมุมมองให้คิดบวก เพราะทุกอย่างที่เราทำมันจะสะท้อนกลับมาหาเรา โชคดีเขาคอย support เราทุกเรื่อง เรื่องการแต่งงานส่วนตัวก็รับคิดเรื่องแต่งบ้าง ถามว่าเรื่องแต่งงานสำคัญไหม มันสำคัญกับคนที่ไม่เคยแต่งงาน และต้องให้เกียรติพ่อแม่ แต่มันไม่ได้สำคัญกับคนสองคนที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน ชีวิตไม่ได้จบที่งานแต่งเสมอไป มันจบด้วยรักและการดูแลเอาใจใส่กัน